ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องเมย ชาแนลเด้อค่ะ เอา มื้อนี้มาแนวใหม่ มื้อนี้ <laughs> มาหาอันเอื้อยฮักเพิ่นก็เลยมาเห็นว่าเพิ่นเฮ็ดอีหยัง ซั่นดอกว่านี่ เป็นอีหยังล่ะคุณพี่
โอ้ย มอเตอร์ไซค์มันทำหล่น
มอเตอร์ไซค์ทำหล่น
จ้า อันนี้ก็เจ็บแขนยอกไหล่ ก็เลยมาให้หมอนวดเพิ่นแก้อาการให้
หล่นแต่หึงล่ะ
มันก็หล่นก็หล่นโดนแล้วล่ะ <laughs> มันเป็นบ่เซา มันยกแขนบ่ขึ้นก็เลย
เออ มันเป็นบ่เซา มันยกแขนบ่ขึ้น จ้ะ มานำหาอยู่เฮือนบ่เห็นก็เลยมาพี้
ก็พอดีล่ะ
จ้า
เพิ่นมาว่าสิมาสั่งเห็ดเพิ่น
โอ้
เห็ด เพิ่นเฮ็ดเห็ดภูฐาน เห็ดนางฟ้าภูฐานก็สิเอาไปใส่โอ่งไว้ซั่นดอก บัดนี้ก็เลย แต่ว่ามันบ่ทันได้พอส่งปานใด ให้มันเดินเชื้อหลายก่อนว่าซั่น ให้มันเชื้อเดินเต็มก่อนจั่งค่อยสิไปส่งซั่น โอ่งหนึ่งลาวก็สิประมาณ 100 ก้อนนี่ล่ะ ลาวขายก้อนละ 9 บาท เออ คันถ้า
ไหโอ่ง สนใจ โอ่งเห็ด เห็ดนางฟ้า
จ้ะ นางฟ้าภูฐาน นางฟ้าฮังการี เห็ดฮังการีนี่ออกแล้วเนาะ ออกแล้ว ลาวเก็บมันจำหน่ายแล้ว
โอ้
เออ จั่งค่อยไปเบิ่งว่า
จั่งค่อยไปเบิ่งว่าเพิ่นเฮ็ดจั่งใดว่าติ เพิ่นเฮ็ด เอา เดี๋ยวนี้สนใจแล้ว อันผู้เว้าอยู่นี่ชื่อว่าจั่งใดจ้ะ
อันแม่กนกพร
กนกพร นามสกุล
นามสกุลสายทอง
อยู่บ้านใดค่ะ
บ้านโนนสะอาดจ้า บ้านโนนสะอาด หมู่ 11 ตำบลหินเสาเฮานี่ล่ะ
อ๋อ
จังหวัดอุดร
บัดนี้เดี๋ยวนี้นวดจับเส้น คลายเส้นอยู่นี่ อยู่บ้านใดนี่ อยู่บ้านเจ้าของเลยบ่
บ่ มาหาบ้านหมอ
หาละบ้านหมอน่ะ อยู่บ้านเดียวกันบ่คะ
จ้า บ้านหมออยู่บ้านเดียวกันจ้ะ บ้านเดียวกันนี่ล่ะ คนละกลุ่ม
อ๋อ เบิ่งเด้อบัดสิพาเบิ่งคุณหมอบัดนี้ คุณหมอแผนโบราณ คุณหมอแผนโบราณ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ยกมือด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดี FC สวยๆ ค่ะ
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 มารยาทตัวค่ะ
มารยาทของคุณหมอ ค่ะ อยากสิถามว่า คุณหมอนี่ชื่อว่าจั่งใดน้อจ้ะ
อัน หนูจันทร์คนแรงค่ะ
ชื่อหนูจันทร์
ค่ะ
อยู่บ้าน
บ้านโนนสะอาดค่ะ
บ้านหนองนาไฮโนนสะอาดเนาะ
ค่ะ
อยู่บ้านเดียวกันเนาะจ้ะ เป็นหมอนวดมานี่ เพิ่นเอิ้นว่านวดแผนโบราณเนาะ
นวดแผนไทย
เออ แน่ นวดแผนไทย เป็นมาได้จักปีแล้วคะนี่
หมอ
บ่ได้โดนแล้วจ้า เพิ่งหัดใหม่
โอ้ หมอ
มาเรียนผู้เพิ่นเก่งจ้ะ นำอาจารย์นำ
อาจารย์เพิ่นกำลังคั้น
เพิ่นอาจารย์จ้า
โอ้ มีอาจารย์อีกบ่
ค่ะ
โอ้
นั่นอาจารย์
โอ้
ก็เลยมานวดแทน
โอ้ ก็เลยมานวดแทน
แก้อาการให้ค่ะ
โอ้
คุณยายค่ะ
จ้า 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 เฮาคิดเป็นจั่งใดนี่ ขอโทษค่ะ
ชั่วโมงละจ้ะ
โอ้
150
ชั่วโมงละ 150 เนาะจ้า
จ้า
ค่ะ เอฟซีท่านใดสนใจนะคะ ปวดเมื่อย
ปวดเมื่อยได้เด้อค่ะ มา
ได้
ได้ค่ะ
ค่ะ ประชาสัมพันธ์ให้เพิ่นนำได้เด้อค่ะ <laughs> ได้จักท่าแล้วจ้ะ คุณพี่
อันนี้ก็
เพิ่งได้ เพิ่งได้แขน
ได้แขนจ้า
กำลังนวดคลายกล้ามเนื้อ
คุณยายเราปวดแขน
นวดคลายกล้ามเนื้อ
จ้า
เฮ็ดแล้วก็แก้อาการกัน
แก้อาการจ้า
นวดไปนำคุยไปนำเนาะ เฮา
จ้า
นวดไปนำคุยไปนำ ใส่ก่อเพิ่นเฮ็ดอีหยังแด่ก่อนี่ เอาหันมาทางพี้ หันมาทางพี้บัดนี้
มาทางพี้ค่ะ มาทางพี้ค่ะ เฮ็ดแหนมเห็ดค่ะ
โอ้
ค่ะ แต่อันเห็ดเขาปลูกเองค่ะ
เฮ็ดแหนมเห็ด
ค่ะ ปลูกเองค่ะ นี่กำลังออก เห็ดกำลังออกดอกค่ะ เฮ็ดเป็นของฝากของต้อนพี่น้อง ไปยาม น้องมายามแต่กรุงเทพฯ แล้วสิเฮ็ดฝากน้องค่ะ
เอา เฮาเฮ็ดจั่งใดนี่แหนมเห็ดนี่ บ่เคยได้ยินเด้บัดนี้
ค่ะ แล้วก็สิมาเตรียมอุปกรณ์ ก็มีเห็ด มีหนังหมูค่ะ มีหนังหมู มีเห็ด แล้วก็มีกระเทียม เกลือ ชูรสนิดนึง เพราะเห็ดเฮาหวานอยู่แล้วค่ะ เห็ดเฮาบ่ได้ค้างคืน
เห็ดเฮาก็หั่นๆ จั่งซี้ล่ะว่าติ
ค่ะ ฉีกค่ะ ฉีกเป็นชิ้นเล็กๆ สิ พอเฮาเป็นนึ่งนะคะ มันจะเป็นเส้นเล็กลงกว่าอีกกว่านี้ แล้วก็มาผสมกัน
เฮานึ่งซะก่อนบ่
นึ่งก่อนค่ะ อันนี้นึ่งก่อน
เฮาหั่นแล้วนี่เฮานึ่งซะก่อน
ค่ะ นึ่งให้เห็ดสุกครับ บ่สุกหลายค่ะ ให้มันยังสุกๆ เคิ่งสุกเคิ่งดิบหั่นล่ะ เดี๋ยวมันก็ไปสุกในโต
โอ้
เวลาเฮาคั่นล่ะ
จ้ะ นี่ส่วนผสม
ค่ะ ส่วนผสมมีหนังหมูค่ะ กำลังซอยอยู่
หนังหมูเฮาก็หั่นๆ คือกันนี่ล่ะว่าติ
ค่ะ กำลังซอยค่ะ คั่นกับเฮ็ดเป็นแหนมเห็ดค่ะ แหนมเห็ด
ส่วนผสมก็มีเกลือ
ค่ะ มีเกลือกับกระเทียม แล้วก็ชูรสนิดนึง
กระเทียม แล้วก็ชูรสนิดนึง
ค่ะ เพราะว่าเฮาบ่ได้ใส่หลาย เพราะเห็ดเฮาหวานอยู่แล้ว
อ๋อ เฮาเฮ็ดแหนมนี่ เฮาสิเอาใช้เวลาไว้ประมาณจักมื้อค่ะ สิได้กิน
บ่หลายมื้อเด้ค่ะ เห็ดเฮาน่ะค่ะ แค่ข้ามคืนเดียวค่ะ ถ้าเฮาคั่นยามมื้อแลง ยามมื้อเช้ากินได้เลยค่ะ
เฮาบ่ได้ใส่น้ำบักนาวบ่
บ่ บ่ค่ะ เพราะว่าเห็ดนี่เฮาใส่กระเทียมมันจะส้ม มันจะส้มในตัว
โอ้
เลยค่ะ ตัวนี้จะเป็นตัวเฮ็ดให้ส้มเปรี้ยว
โอ้
ค่ะ มันจะเป็นตัวทำให้ฮ้อน
โอ้ ความรู้ใหม่เด้อนี่ ความรู้ใหม่
ค่ะ
แอดบ่เคยได้ยิน บ่เคยเห็นพร้อม
ถ้าผู้ใดต้องการเฮ็ดกินไวก็ใส่กระเทียมหลาย ถ้าผู้ใดต้องการที่จะกินช้าก็ลดกระเทียมลงค่ะ
อ๋อ
ตามปริมาณ
อ๋อ จ้ะ
ค่ะ
บ่ได้เฮ็ดขาย
บ่ได้เฮ็ดขายค่ะ เพราะว่าเห็ดบ่ทันได้หลายค่ะ
โอ้ ตอนนี้เห็ดนี่ปลูกเองบ่ค่ะ
ปลูกเองค่ะ เห็ดอยู่ข้างบ้านค่ะ
โอ้
ไปเบิ่งบ่ค่ะ ก่อนเห็ดกำลังออกดอกเต็มอยู่
ไป พาไปเบิ่งดู
ค่ะ เดี๋ยวพาไปเบิ่ง
สิพาตามไปเบิ่ง สิพาตามไปเบิ่งค่ะ
นี่เอาคู่ย่างด้วยค่ะนี่
นำไปเบิ่งว่า โอ้ นวดกะนวด บาดนี้จับเส้นกะมีพร้อม
นวดจับเส้นแผนไทย
จับเส้นแผนไทย
มาค่ะ
มา ตามมา มาไปเบิ่งโรงเห็ดเพิ่น น้องเมย ชาแนลเด้อค่ะ ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดถูกใจ
มาค่ะ
มาเบิ่งดู เพิ่นเฮ็ดอยู่ไส
เก็บแล้วบ่ต้อยเห็ด
ตามไปดู โรงเห็ด โอ้ อยู่มุมนี้
นี่ค่ะ อันนี้กำลังออกค่ะ นี่แหละ อันนี้แหละ เห็ดเฮาเก็บไปจากนี่แหละค่ะ เฮ็ดไป
โอ้
เข้าไปทางในก็ได้เด้อค่ะ เห็นไหม กำลังออก
กับพานำเข้าไปตัวเจ้าของเนาะ
อ๋อ มันเป็นโฆษณาขายสินค้าเตี้ย
เข้ามาเบิ่ง เข้ามาเบิ่งค่ะ เข้ามาเบิ่งเห็ดเพิ่น
พันธุ์นี้เป็นนางฟ้าฮังการีค่ะ
นางฟ้าฮังการี
ค่ะ ฮังการี ที่พ่อหลวงเฮาแนะนำอยากให้คนไทยเฮาปลูกนะคะ
อ๋อ
เพราะว่าเป็นหยังเพิ่นคืออยากให้เฮาปลูกเห็ดตัวนี้ เฮาสิได้กำไรหลายกว่า
บ่
ค่ะ เห็ดตัวนี้มันจะได้น้ำหนัก
โอ้
แล้วก็ออกบ่อย
โอ้ จ้ะ
ถ้าเก็บออกจังซี่ก็ คันเฮาออกมื้อนี้เนี่ย อีก 2-3 มื้อมันก็พุ่งออกมาจังซี่อีกคือเก่า
เฮาขายกิโลเท่าไหร่คะเนี่ย
เดี๋ยวนี้ขายอยู่ 80 บาทค่ะ
80 บาท
ค่ะ ขายอยู่กิโลละ 80 บาทค่ะ
อันซื้อเชื้อเพิ่นมาเนี่ยก้อนเท่าใดคะเนี่ย
มาผสมค่ะ มาเฮ็ดเอง ปรุงเองค่ะ
เฮ็ดเองบ่
ค่ะ ปรุงเองทุกอย่างเลยค่ะ
โอ้ เฮ็ดเองทุกอย่าง ต้นทุนบ่หลายตัวนี้เนาะ
หลายคือเก่าค่ะ อุปกรณ์ค่ะ ที่
บ่
ที่มาผสมนะ
อ๋อ
แล้วเฮา จ้ะ ใส่แฮง เฮามาเฮ็ดเอง อัดเอง
เฮาเฮ็ดเอง อัดเองถ้าสมมุติว่ามีผู้สนใจจังซี่
ค่ะ คนสั่งหลายค่ะแต่ว่าก็คนสั่งหลายก็คือละแวกนี้สิบ่ได้ขายให้
โอ้ บ่
เพราะว่าเฮาสิขายดอกเห็ด
โอ้
ถ้าละแวกหมู่บ้านใกล้เคียงกันนี่จะบ่ขายก้อนเห็ดค่ะ
โอ้
ค่ะ
เพราะว่าเฮาสิขายอะดอกเห็ดนี่ให้เพิ่นแม่นบ่ค่ะ
ค่ะ เฮาขายดอกเห็ดเฮาได้หลายกว่า แต่ว่าคันผู้ใดเพิ่นต้องการแบบว่าผู้เพิ่นหมู่ไอ้
อยู่ไกล อยู่ไกล
ค่ะ
เพิ่นจะเอาไปปลูกไว้แต่กินเอง
ขายให้อยู่ค่ะ เพราะว่าอยู่ไกลเฮา เฮาก็ขายให้กว่า
ก้อนหนึ่งนี่เพิ่นสิใช้ได้โดนปานใดคะ เชื้อเพิ่นจั่งสิเซาออก
ถ้าที่เฮ็ดอยู่นี่สิออกไปอยู่ประมาณอย่างน้อยนะ 4 เดือนค่ะอย่างหลายก็
4 เดือน
6 เดือน
อย่างหลาย
ได้ครึ่งปี
โอ้
เชื้อจะหมด เพราะว่าเชื้อเฮาอัดเอง เฮาอัดเต็มที่นะคะ
จ้ะ
แต่ว่าเฮ็ดเทื่อเดียวเก็บได้ครึ่งปี
เฮ็ดเทื่อเดียวเก็บได้ครึ่งปี
ค่ะ
เฮาสมมุติว่าลูกค้าเฮาซื้อไปเนี่ยค่ะ ขอโทษเด้อค่ะ
คือกันค่ะ
ซื้อไปนี่เฮาสิเอาไปไว้แบบนี้แล้วรดน้ำอิหยังสิ ประมาณโดนจักมื้อเขาจั่งสิออกค่ะ ดอกเห็ด
คือเห็ดมันเชื้อเดินเต็มที่จังซี่เนาะค่ะ ขาวหมดแล้วนี่ คือเฮาไปเปิดปุ๊บจังซี่ เฮาหดมื้อนี้มื้ออื่นก็ฟงแล้วค่ะ
โอ้
ค่ะ เฮา หดออกแต่มื้อนี้ มื้ออื่นมื้อฮือก็ปลูกละ 3 วันค่ะ
โอ้ จ้ะ
ประมาณ 3 วันจ้ะ
บ่เคยฮู้เด้อนี่ มานี่ดู
ที่แรกถึงรู้ว่าพ่อหลวงเพิ่นเฮาเป็นหยังคือต้องการให้คนไทยนั่นเฮ็ดตัวนี้หลายกว่าพวกอันภูฐาน
โอ้
ภูฐานมันอายุสั้นค่ะ
เห็ดอะ
ค่ะ เห็ดฟาง เห็ดฟางอายุสั้น
จ้ะ
เชื้อมันจะตายเร็วค่ะ
โอ้
เชื้อ แต่ว่าเห็ดตัวนี้นี่เชื้อมันจะอยู่โดน 4 เดือนถึง 5 เดือน 6 เดือนอย่างหลาย เนี่ย แต่
เฮ็ดมาได้จักปีแล้วค่ะนี่
เฮ็ดมาอยู่นี่ประมาณเข้าสิ 80 ปีแล้วค่ะ
เฮ็ดเชื้อเห็ดปลูกเห็ดนี่นะ
ค่ะ 80 ปีแล้ว ยังมีอีกค่ะ ทั้งคนยังเต็มอยู่ค่ะ ค่ะ ยังมีอีกค่ะ
มาไปเบิ่ง เบิ่งเอาเด้อค่ะพี่น้อง คันผู้ใดสนใจเด้อค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเจ้าของเพิ่นสิ
เป็นเฮาบ่ได้ไปทำงาน
เฮาบ่ต้องเฮ็ด ไกลเนาะ เฮาบ่ต้องเฮ็ดโรงใหญ่ๆก็ได้เนาะ
บ่ต้องเฮ็ดโรงใหญ่หรอกค่ะ ลงทุนหลาย
ลงทุนหลาย เฮาเฮ็ดอยู่นำบ้านนำซองเฮานี่ก็ได้เนาะ ดีค่ะพี่น้อง อยู่บ้านเฮาก็เฮ็ดได้นี่ เพิ่นเอิ้นว่าเกษตร
ค่ะ เกษตรพอเพียง
เกษตรพอเพียง เดินตามรอยพ่อ เอ้า
เข้าไปนั่นกะสิ
โอ่งก็มีบัดเนี่ย
ค่ะ ในโอ่งก็มีค่ะ
โอ้
ในโอ่งก็ใส่จังซี่นะ ก็ออกคือกัน
หมายความว่าใส่โอ่งนี่ มันสิเป็นแบบว่า
ก็คือเฮา
เอาความร้อนบ่ หรือจั่งใด
เอาความร้อนก็แม่นค่ะ อุณหภูมิก็แม่นค่ะ
โอ้
กับเฮาบ่มีเนื้อที่ก็แม่น เฮาอาศัยเอาเนื้อที่ตรงนี้เป็นหม่องปลูก
โอ่งเฮานี่ที่ว่าบ่ค่อยใช้แล้วนี่ เฮาเอามาแปรรูป
ค่ะ เฮาเฮ็ดเอาโอ่งนี่มาใช้เป็นประโยชน์
เป็นประโยชน์
ค่ะ เพราะว่าสมัยนี้เฮาบ่ได้กินน้ำฝนแล้ว
จ้า จ้า แม่นแม่น
ค่ะ เฮาก็เลยมา เอามาเจาะเป็น
นี่เป็นความรู้อีกแบบหนึ่งเด้อค่ะ
เป็นโรงเห็ดเด้อค่ะ
เป็นความรู้อีกแบบหนึ่งค่ะ
อันนี้คือภูฐานค่ะ
อันนี้คือภูฐาน
แต่ว่าได้เปิดนี่ ตัวนี้นี่จะบ่ได้คือตัวนั้นค่ะ แต่ว่าก็เฮ็ดเพราะว่าคนไทยเฮานิยมตัวนี้หลาย
อันนี้เชื้อเพิ่นบ่ทันได้เดินแม่นบ่นี่
ค่ะ อันนี้เชื้อยังบ่ได้เดินเต็มค่ะ นี่เพิ่นจะมีแค่นิดๆหน่อยๆเองค่ะ เนี่ย บ่ได้เต็ม ถ้ามันเต็มมันจะเป็นจังซี่ค่ะ จะขาว
ถ้าเชื้อเพิ่นเต็มมันจะขาวไปเบิดจังซี่บ่ติ
ค่ะ จะขาวขึ้นมาเนี่ยค่ะ เนี่ยมันพร้อมที่จะออกให้เฮาละหดค่ะ
โอ้
โอ่งนี่เฮามาใช้ประโยชน์
โอ่งก็มีประโยชน์เด้อพี่น้องเอ้ย บาดเนี่ย
เอามาเจาะใส่
เอาเบิ่งดู
นี่คือเก็บแล้วค่ะ เก็บไปแล้ว
อันนี้เพิ่นเก็บไปแล้วมื้อเช้านี้
เก็บส่งงานเพิ่น
ค่ะ
ส่งใส่งานอันบุญเพิ่น
ได้มื้อละหลายปานใดค่ะ
คันนั่นก็มื้อละ 50 60 โลล่ะค่ะ
โอ้ มื้อละ 50 60 โล
ค่ะ เครื่องออกได้หลาย
ค่ะ ผู้ใดสนใจเด้อค่ะ คันผู้ใดสนใจค่ะ เอฟซีทั้งไกลทั้งไกลเด้อจ้ะ อยากสิได้ก้อนเชื้อเพิ่นกะ ขายอยู่ค่ะ
คันอยู่ไกลขายอยู่ค่ะ ขายให้อยู่ เพราะว่าเฮาผสมเชื้อเอง บัดนี้เห็ดเฮานั่น มันจะมีอายุออกอยู่หลายกว่าที่เฮาไปซื้อจากทางอื่นมานะคะ คันเฮาไปซื้อจากทางอื่นมา ออกประมาณ 2 เดือนเชื้อก็หมดแล้ว
อันนี้ 4 เดือนแม่นบ่
นี่ 4 เดือนค่ะ ขั้นต่ำ แล้วก็ได้เก็บไปอีก 5 เดือน 6 เดือนขึ้นไปอีกค่ะ ได้เก็บขายอีกเดือน
จ้า จ้า จ้า
จนว่าเชื้อเบาหมดพุ้น จนถุงเห็ดดอกเบาหมดพุ้นล่ะ จากที่หนักๆ อยู่
เชื้อของเพิ่นน่ะว่าติ
ค่ะ เป็นถุงอันออกเบา
ค่ะ เอาปิดไว้บัดนี้ เบิ่งเอาเด้อค่ะพี่น้อง เกษตรค่ะ เฮ็ดอยู่บ้านอยู่ซองเฮาก็ได้ บ่จำเป็นต้องเฮ็ดโรงใหญ่ๆ ก็ได้ค่ะ
นำโรงครัวพุ้นทางหลังก็แม่นค่ะ บ่ได้เข้าไป
จ้า จ้า จ้า
ไปทางหลังพุ้น
ค่ะ
หลายหม่องโพด บ่ได้กันนะ อุ้ย คือบ่เบิ่งให้
อะไรสิ ก็นางก็ลืมดูค่ะ คุยกับยาย โอ้ ลืม ขอโทษค่ะ sorry ค่ะ
ไปละอันแล้วบ่
นั่น
ขอโทษนะเนาะ เดี๋ยวก็เจ้ามาละ
ได้ความรู้หลายอย่างเด้อ มามื้อนี้ได้ความรู้หลายอย่าง
ก็ช่วงนั้น ช่วงที่เห็ดเฮาออกหลายๆ เฮาออกจำหน่ายบ่ทันก็อาศัยเอาตัวนี้มาเฮ็ดค่ะ
อ๋อ
เฮ็ดบ่ให้เห็ดเฮาได้เสียได้ถิ่ม เฮาก็มาคั้นแหนม
เฮาก็มาแปรรูป
มาแปรรูป
เฮ็ดเป็นแหนม
เห็ดค่ะ ออกขายท้องตลาดได้เลย
อ๋อ เฮ็ดเป็นแหนมเห็ด
บ่มีขาดทุนค่ะ มีแต่ได้กำไร
บ่มีขาดทุน
มีเห็ดนี่ล่ะที่ได้กำไรดี
โอ้ เป็นหมอนวดนำมาติ
ค่ะ ตอนนี้อายุหลายแล้วก็เลยสอนลูกศิษย์ลูกหาเพิ่น เพิ่นอัน
โอ้ ผู้นี้ เรียนนำแล้วก็ ผู้นี้เป็นลูกศิษย์
สอนวิชาให้เพิ่นได้รักษาคนในหมู่บ้านนะคะ
จ้า จ้า จ้า
แล้วก็ให้น้องเขาได้มีงานทำนำ
จ้า ขอฝากเพิ่นแหน่ค่ะ ฝากเพิ่นแหน่ ฝาก FC แหน่
ค่ะ จั่งใดก็ฝากไว้เด้อค่ะ บ่ว่าเห็ดนางฟ้า หรือว่านวดแผนไทยนะคะ ก็ซอยสนับสนุนแหน่เด้อ ปกตินั่นหมอนั่น คันบ่ยากกันเฮ็ดของฝากน้องก็สิแต่งตัวนวดอย่างดีอยู่ดอก
แต่งตัวนวดอย่างดีอยู่ดอก
ค่ะ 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 จั่งใดก็ขอบคุณหลายๆ เด้อ
จ้า จ้า ก็เป็นความโชคดีของแอดเนาะค่ะ ที่มาพ้อมื้อนี้
ค่ะ
ค่ะ ก็ขอฝากนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ค่ะ ไล่ไป ไล่ไปค่ะพี่น้อง
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ก็เป็นประโยชน์ เป็นสะพานบุญค่ะพี่น้อง ผู้ใดเจ็บ ผู้ใดปวด ผู้ใดขัดยอกค่ะ มาจับเส้น มานวดนำเพิ่นได้เด้อค่ะ เป็นจั่งใด สบายบ่
สบาย สบาย
ค่ะ ผู้ใดสนใจติดต่อได้เด้อ อยู่บ้านหนองนาไฮโนนสะอาดค่ะ บ่ไกล บ่ไกล บ่ได้ตัวดีบ่ค่ะใกล้มื้อแล้วเด้
นำหาตัวดีแม่บอกเพิ่นไปเด้อเตี้ยให้เพิ่นแบ่งปันกันไป
โอ้ยตัวดีมันหลายตัว
ฮะ
ซื้อตัวใด
ปู่เพิ่นไปเอา
นี่เด้ยายเนี่ยเราได้มาตะวัดนี่
บ่
ปู่เพิ่นไปเอามาแล้ว
บ่
มื้อวานนี้ อันที่เพิ่นเคยไปได้มานั่นล่ะพ่อใหญ่ถือเทิงล่างเทิงบนน่ะ
จ้ะ
งวดนี้ตัวใดเราว่าซั่นดอกหลานมันก็ไปท่าขึ้นรถเฮ็ดงานก่อสร้างเลยถามแนวพ่อเราไปเอาเนาะ
จ้ะ
แล้วว่าได้ตัวเก่าหั่นล่ะว่าซั่นเอ้าตัวเก่ามันตัวใดล่ะบัดนี้83กับ93ว่าซั่น ว่า
เอาตัวเก่าจั่งใด
อันตัวเก่าก็คือว่าแต่ตัวก่อนน่ะเราซื้อ3883แม่นบ่กับ
ตัวเก่าจั่งใด
โอ้
159น่ะมันออก59น่ะ
โอ้
เออบัดนี้มันมาออกมันว่า83กับ93ว่าซั่น
ปู่ว่าน่ะ
หลานมันสอนสู่ฟัง
โอ้
เพิ่นไปเอาได้ตัวนี้ล่ะว่าซั่น
เพิ่นไปเอาได้ตัวนี้ล่ะ
จ้ะ แต่ว่าของปู่อัน ที่เพิ่น เคยเว้าเคยบอกกันนั้นก็แม่นได้36กับ7 76บ่คือ79วะ79ซะว่า
ของหลวงพ่อน่ะ
จ้ะ ที่เราส่งไปให้มันตัวใด
อืม บ่ได้เบิ่งเด้อ
นั่นเลขล่างเลขล่างแล้วว่ามันมาน่ะ มาใหม่น่ะ
เลขมันก็มีบนมีล่างเนาะ
จ้ะเลข
ค่ะมันก็มีบนมีล่าง
ได้ยินว่า
ค่ะ
76ว่าซั่นล่ะ
โอ้ย เป็นตามีแฮงเด้
อืม
มึงดูคันว่ายากสินวดนำอยู่เด้อมื้อนี้
<laughs>
<laughs>
หาเวลามาค่ะหาเวลามามากินแกงเห็ดนำค่ะ
จ้า หาเวลาหาเวลา
มากินแกงเห็ดค่ะนวดแล้วก็กินแกงเห็ดแล้วค่อยเมื่อ
มื้อหน้า เจ้าของฟาร์มเห็ดกับผู้งามผู้งาม
<laughs>
<laughs> เจ้าของฟาร์มเห็ดก็ได้พี่น้อง
ค่ะขอบคุณค่ะ อืม
วิธีเพิ่นเฮ็ดแหนม เพิ่นเฮ็ดส้ม
ค่ะ
ส้มแหนมมันเห็ดว่าซั่น
เฮ็ดแหนมเห็ดค่ะใส่หนังหมู
ใส่หนังหมู
ค่ะ แซ่บเด้อค่ะแซ่บอีหลี
แซ่บอีหลี
ค่ะแซ่บอีหลี
เฮ็ดแล้ว สมมุติว่าเฮ็ดแล้ว มื้อแลงมื้ออื่นกินได้แม่นบ่
ค่ะกินได้มื้ออื่นกินได้เลยค่ะแล้วก็เก็บเข้าตู้เย็นไว้ถ้ากินค่ะ
มันลงไปสีอะไรมาไง
ถ้ามักส้มหลายก็รอเวทอันเราก็
เตรียมตัว
เพิ่มเวลาเข้าไปอีกค่ะ
เขาจ้องกันเลยเฮา
เพิ่มเวลาให้มันส้มใส่รสชาติเรา
เพิ่มเวลา ใส่เวลาโดนก็ส้มไปอีก
บ่อย่างหลายก็บ่เกิน2มื้อค่ะส้มพอดีคันมันเปรี้ยว
อ๋อเพราะว่า เพราะวัตถุดิบที่เฮาสิเฮ็ดนี่น่ะ ก็คือจั่งเห็ดจั่งซี้เพิ่นก็นึ่งสุกแล้ว
ค่ะ
หนังหมูจั่งซี้ก็สุกแล้ว
เฮาก็ลวกสุกแล้ว
จ้ะ ลวกสุกแล้ว
ค่ะ มีแต่ของสุกแล้ว คือแม่นเฮาคั้นตอนนี้ เฮาแล้วนี่เฮาก็กินได้เลยคือกัน
อ๋อ
ถ้าเฮาจะต้องการรสชาติที่มีเปรี้ยวผสมนิดนึงค่ะ มื้ออื่นเช้าก็กินได้เลยค่ะ หรือคนที่มักเปรี้ยวจัดก็ต้องรอไปอีกก็อีกประมาณ 4-5 ชั่วโมงเพิ่มอีก
อ๋อ จ้ะ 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 เบิ่งเอาเด้อค่ะพี่น้อง FC ช่องน้องเมยชาแนลเด้อค่ะ ขอฝากเด้อ ผู้ใดต้องการสนใจแหนมเห็ดเพิ่นนะคะ แอดก็เพิ่งเคยเห็นนี่ล่ะ ว่าแหนมเห็ดว่านี่เนาะ
ค่ะ อันเฮ็ดแล้วค่ะ บ่พอจำหน่ายเลยค่ะ
บ่พอขายแม่นบ่
ค่ะ บ่พอขายค่ะ เป็นเห็ดนี่ โอ้ย มันบ่มีความมี มันบ่มีเห็ดนะคะ ส่วนมากคนจะซื้อเห็ดสดจังซี้นะ โอ้ เห็ดบ้านเฮามันอึดนะ
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
จะซื้อเห็ดสดไปกิน
เอาเฮ็ดไว้
ค่ะ
มื้อหน้า คันเฮ็ดมื้อนี้แล้วบ่แม่นสิฝากพี่น้องเบิดบ่บัดนี้
ค่ะ ฝากพี่น้อง มื้อนี้ฝากพี่น้องหมด
เอาเฮ็ดได้ว่ามื้อหน้าสิได้ซิมบัดนี้นี่
ก็เฮ็ด ก็โทรมาบอกเลยค่ะ
อ๋อ
ค่ะ โทรมาบอกค่ะ อันเบอร์โทรก็ได้ค่ะ
จ้ะ
เอาเบอร์โทร
เอาอ่านเบอร์โทรให้แหน่ เทื่อหา FC เพิ่นสนใจอยากสิมาซื้อเชื้อเห็ด แล้วก็อยากสิมาซื้อดอกเห็ดใกล้ๆ แล้วก็นวดมื้อนั่นล่ะ
ค่ะ เบอร์โทรมาค่ะ
จ้ะ เบอร์โทรติดต่อได้จ้ะ
ค่ะ 061
061
123
123
7432 ค่ะ
7432 ค่ะ เบอร์โทรเพิ่น
ค่ะ ขอฝากไว้เด้อค่ะ เด้อค่ะ
ชื่อว่าจังไดจ้ะ
แม่ดำค่ะ
โอ้
แม่ดำโนนสะอาดค่ะ
โทรหาแม่ดำโนนสะอาดตามเบอร์โทรนี้เด้อจ้ะ
แม่ดำโนนสะอาด
ผู้ใดสนใจบ่ว่าสิเป็นเชื้อเห็ด หรือว่าดอกเห็ด บ่เอาเชื้อไปปลูกดอก
ค่ะ
อยากกินโลดจังซี้
ค่ะ
ก็มาค่ะ ก็มีเพิ่นเก็บทุกมื้อค่ะพี่น้อง
เก็บทุกมื้อค่ะ เก็บเช้าเก็บแลง
เก็บเช้าเก็บแลงมื้อละสองรอบ
ค่ะ มื้อละสองรอบ
อันนี้ถ้าผู้ใดสนใจปวดเมื่อย มาด้านนี้ค่ะพี่น้อง ด้านนี้ปวดเมื่อยขัดยอก แขนหลดขาหลด เฮาก็สามารถบีบได้แม่นบ่เนี่ย
อันแขนหลดขาหลดเฮาก็นวด นวดไทยเฮาก็จัดกระดูกเข่านะคะแต่ว่าต้องจัดกระดูกนำอีก
โอ้ จ้ะ จ้ะ
จ้ะ อันวิชาจัดกระดูกเฮาก็ค่อยเฮ็ดค่อยอันนั้นไป ค่อยรักษาไป
ของแผนโบราณเฮาเนาะ
ค่ะ
ค่ะ ก็ขอฝากด้วยค่ะ ขอฝาก
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตามค่ะ ค่ะ มื้อนี้ก็สิขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนค่ะ พ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้า สวัสดีค่ะ